สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปสูตรคำนวณเลขตัวเดียวนะคะ เป็นสูตรใหม่นะคะ วิธีคำนวณนะคะ ใช้หลักแสน ใช้รางวัลที่หนึ่งนะคะ ใช้หลักแสน แล้วก็ใช้รางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะ ใช้หลักหน่วย เก้านะคะ บวกสามหลักหน่วยนะคะ บวกตามด้วยหนึ่งคงที่นะคะ เก้าบวกสามบวกหนึ่งนะคะ ได้สิบสามตัดหนึ่งนะคะ เลขเด่นตัวเดียวนะคะ ก็คือสาม เลขที่ออกนะคะ หก ศูนย์ สาม เลขเด่นที่เข้านะคะ ก็คือสาม หลักหน่วยนะคะ หลักแสนนะคะ สอง บวกเก้า หลักหน่วย บวกตามด้วยหนึ่งคงที่นะคะ สอง บวกเก้า บวกหนึ่งนะคะ ได้ สิบสองนะคะ เลขเด่นตัวเดียวก็คือสอง เลขที่ออกนะคะ หก สอง หก เลขเด่นที่เข้าก็คือสอง เข้าที่หลักสิบนะคะ เก้า หลักแสนนะคะ บวกแปด หลักหน่วย บวกตามด้วยหนึ่งคงที่ เก้าบวกแปดบวกหนึ่งได้สิบแปดนะคะ เลขเด่นตัวเดียวคือแปด เลขที่ออกนะคะ สี่ แปด หนึ่ง เข้าที่หลักสิบนะคะ แปดหลักแสนนะคะ บวกตามด้วย ศูนย์ บวกหนึ่งคงที่นะคะ แปดบวกศูนย์บวกหนึ่งนะคะ ได้เก้า เลขเด่นตัวเดียวนะคะ คือเก้า เลขที่ออกนะคะ ห้า เก้า แปด เข้าที่เก้าหลักสิบนะคะ ส่วนงวดนี้เก้า บวกเก้านะคะ เก้าบวก เก้า แล้วก็บวกตามด้วยหนึ่งคงที่นะคะ ได้ สิบเก้า เลขเด่นตัวเดียวนะคะ คือเก้า รอผล เด่นนะคะ คลิปนี้นะคะ เลขเด่นที่ได้นะคะ ก็คือเก้านะคะ ตัวเดียว คลิปนี้นะคะก็มีเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ